สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาดูลูกหมูแบบนี้นะครับท่านผู้ชม กว่าที่เขาจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เราจะประกอบอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมาดูกันเลยครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ลูกหมู สามารถที่ติดกับ ใบเลื่อยได้นะครับใบเลื่อยยาวไหมครับดูครับยาวไหมครับท่านผู้ชม ก็ประมาณ <laughs> เกือบ1 ศอกผมแล้วครับ <laughs> เกือบ50 เซนนะครับ ผมก็ได้ซื้อมา2 ตัวครับ เจ้าตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่ครับ ได้ ก็จะได้ตัวนี้มาครับแบบนี้มาครับเรามา ประกอบกันนะครับมาดูคลิปกันยาวๆเลยครับ ด้านในมีอะไรบ้างครับด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ลูกหมูครับ ลูกหมูตอนนี้เราก็มาประกอบกันแล้วครับว่า เราจะทำกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตก ไม่ใช่ขอวางครับเพราะเดี๋ยวจะตกครับ แล้วเราก็จะประกอบครับมันมีอะไรบ้างครับ แบตเตอรี่2 ก้อน ที่เขาให้มานะครับนี่เราสั่งซื้อของ Lazada ครับ แล้วก็มี ใบโซ่ เลื่อยโซ่ครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราซื้อมาเองครับ <laughs> เพื่อความสะดวกครับมันยาวดีครับเวลาขัดสบายดีครับ มาดูกันเลยครับ เราก็จะประกอบกันแล้วนะครับ มาดูกัน ว่าเราจะประกอบกันอย่างไรนะครับ จะมีเจ้าตัวนี้ แล้ว ก็จะมีคู่มือครับนี่ครับคู่มือ นี้มีประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ประกอบ ใหม่ๆนะครับมือใหม่ก็ ต้องดูตามนี้นะครับ อันนี้ก็พวก กัน safety ครับ มีอะไรเอ่ยที่แถมให้เราอีก ก็จะมีพวก นี่แหละครับ เอา มา เอาลงไป มีอะไรบ้าง ออกมาให้หมด มีอะไรบ้างออกมาให้หมดครับ น็อต จากตัวนี้ครับ เรามาประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาที่นั่งครับ ถ้ายืนแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะเราใช้เวลาเยอะครับ วันนี้เราจะไม่ตัดคลิปนะครับเราดูกันยาวๆครับนู่นแหละครับประมาณเกือบ20 นาทีนะครับ เอาละครับเรามา ประกอบกันเลยครับ เราจะทำช้าๆนะครับท่านผู้ชม จะได้ประกอบได้นะครับ แล้วก็ ถอดตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ใช้ไหม ตัวนี้ไม่น่าจะใช้ครับตัวนี้เราออกครับ เนี่ย ตัวนี้ใช้สลับ ที่เป็นแผ่นเจียครับไม่ใช้เก็บไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะ ประกอบเข้าไปแบบนี้ครับ เนี่ยเขาจะมีบ่าครับไม่มีบ่าตรงนี้ครับ บ่าเขามันล็อกกับลูกหมูครับพอดีแล้วครับได้ล็อกพอดีแล้วครับ แล้วก็จะขันเข้าไปครับ จากตรงนี้ครับ กดล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ ขันเข้าไปเลยครับ ให้ตึงๆมือพอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะประกอบเจ้าตัวนี้เข้าไปครับ เวลาตัดนะครับ เวลาตัดเขาจะหมุนไปด้านนี้ครับหมุนไปด้านนี้ครับ ต้องตัดแบบนี้ครับ ถ้าประกอบแบบนี้ไม่ได้ครับเขาจะหมุนกลับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ครับ เราก็จะประกอบไปครับ ใส่นี้เข้าไปก่อนครับนี่ครับยาง ตัดเข้าไป ตัวยางนี้นะครับยางดำๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ใส่เข้าไปครับกดเข้าไปนะครับเขาก็แน่นแล้วนะครับ ก็จะ น่าจะใช่นะ ถ้าแบบนี้นะครับ ผมดูตัวอย่างนั้นก่อนแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ เอาตัวนี้เข้านะครับ น่าจะใช่น่าจะใช่ เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ตัวนี้ครับ ต้องขันออกเยอะๆครับ ขันออกเยอะๆทีนี้มันเขาจะได้ล็อกได้ครับ ขันก่อนครับขันก่อน เอาแล้วครับทีนี้แล้วก็ได้ไหมถูกต้องไหมถูกต้องครับแบบนี้ถูกต้อง เนี่ยครับ สวิตช์ด้านนี้นะครับ มาอยู่ซ้ายมือเราครับอยู่สวิตช์ด้านนี้อยู่ซ้ายมือเราครับสำหรับที่ เราจะใช้เลื่อยโซ่นะครับอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ก็ เล็กน้อยครับ เนี่ยเรามาหาเสริมครับแบบนี้สั้นเกินไปครับที่เขาแถมให้ครับไม่สะดวก ครับแบบนี้ครับ ก็จะเย็นๆครับท่านผู้ชมเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็ขันให้เท่าๆกันครับเพราะว่าบีบไปเท่ากันก็จะ ทำให้ จากตัวนี้หักได้ครับ เอาละครับทีนี้ก็ให้เข้าเท่าๆกันครับ ขันด้วยมือกดก็ได้ครับ ผมว่าจะให้ดีต้องมีหมายนะครับผมว่านะครับ ถ้า ไม่มีหมายเดี๋ยวจะไม่ตรงนะครับผมว่า เดี๋ยวผมขอทำเครื่องหมายก่อนครับเรามาต่อคลิปกันเลยครับเราทำหมายแบบนี้ครับท่านผู้ชม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ตรงครับ ทำแบบนี้ไปเลยครับในตรงแบบนี้ครับมันจะมีนี่นะครับมีเส้นแบบนี้นะครับตรงกลางเนี่ยนะครับ เราก็ทำหมายแบบนี้ครับทำหมายแบบนี้ให้เขาตรงๆครับ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้ สบายมากครับ ประทานโทษครับ วันนี้พัดลมเป่ามา เป่าไม่ได้ครับ ขนาดฝนตกอากาศยังร้อนเลยครับที่จังหวัดน่านนะครับ อ้าว ตอนนี้เราก็ ใจเย็นๆครับใช้เวลาหน่อยครับ เราจะไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าการประกอบแบบนี้เราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ขันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเขาจะตึงๆมือครับเจ้าตัวนี้ต้อง ระมัดระวังครับให้ตรงๆครับ ปืด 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 เพราะเขาเป็นยางข้างในครับ ต้อง กดให้เขาเข้าครับ ผมว่ายังไม่เข้านะครับผมยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวขันออกก่อนครับต้องกดให้เขาเข้าเยอะๆครับ ขันตรงนี้แบบ ยากหน่อยครับ ผมดูแล้วเขายังโปโปอยู่นะครับ ดูให้เขาสนิทสนิทนะครับท่านผู้ชม เราสังเกตดูก็ได้ครับว่าเขาเข้าหรือยังตรงนี้นะครับ เมื่อ ตรงนี้นะครับ ตรงกับพวกยางเนี่ยนะครับยางที่เราใส่สีดำเนี่ยครับ เขาเรียกว่าซินเนาะซินดีกว่าครับ ใช้เวลาแบบนี้นะครับ ก็จะเย็นๆครับท่านผู้ชม ปื๊ด ปื๊ด ถ้าเป็นยาวๆแบบนี้ขันง่ายครับหกเหลี่ยมยาวครับ หาซื้อเพิ่มเติมครับนี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวดูกันครับเบอร์อะไร ไม่มีเบอร์ครับ ต้องไปเปรียบเทียบครับเอานี้ไปเปรียบครับ เอาเป็นตัวอย่างไปเอาตัวอย่างครับเป็นอย่างไปเปรียบครับเปรียบเทียบเอา แล้วก็ ขยับดูครับ แน่นหรือเปล่า ขยับดูให้แน่นนะครับเอาละทีนี้เราก็ ดูว่าตรงไหมครับเช็คดูอีกครั้งนะครับ เช็คดูครับดูว่าตรงไหมไม่ตรงก็ ไม่ตรงก็ขยับหน่อยครับ ขยับออกมา แบบนี้ครับต้องมา ทำแบบนี้ครับเล็งด้วยสายตาครับ เล็งด้วยสายตาเขาตรงแล้วก็เข้าไปใหม่ครับ เขาจะใช้เวลา ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมตอนประกอบนี่แหละครับ ต่อไปเราประกอบไปแล้วก็จะง่ายครับจะไวครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็จับดูครับแน่นไหมนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็โอเคล็อกแล้วนะ เสร็จแล้วก็อย่าไปลืมพวก น็อต ตัวนี้คืออะไรครับ น็อตตัวนี้ก็คือเป็นน็อตตั้งโซ่นะครับ เราใส่เข้าไปครับใส่ตรงไหนครับท่านผู้ชม ใส่เข้าตรงหน้านี่นะครับ นี่บ่านี้ครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนเอาครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาหนุนนู่นครับเพราะมัน โคงเคงไปโคงเคงมา เอาประคองแบบนี้ครับ ประคองแบบนี้ได้ไหมประคองแบบนี้เอา ประคองแบบนี้ แล้วเราก็จะ ประกอบจากตัวนี้เข้าไปก่อนเนาะอันนี้ไว้ทีหลังอันนี้ทีหลัง น่าจะประกอบใบเข้าไปก่อน เพื่อความ น็อตอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันน็อตสองตัวนี้ค่อยว่ากันว่าทำอะไร สี่ตัวน็อตสี่ตัวนี้ว่าทำอะไร อย่าลืมจากตัวนี้ครับ จากตัวนี้คือตัวนี้ครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ปิดน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องหยอดโซ่ครับนี่อันตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะปิดรูตรงนี้นะครับนี่จากนี้ปิดรูเข้าไป อ้าว แล้วก็ มาใส่โซ่ ใส่โซ่ยังไงครับ ดูครับ ปืดปืด ใส่โซ่ได้อย่าลืมครับบางครั้งผมเคยใส่ กลับด้านหลายครั้งแล้วครับ รีบทำนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ เดยแหลมๆตรงนี้นะครับ เดยแหลมๆตรงนี้เราต้องให้เขาลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ แสดงว่าเราใส่ผิดนะครับนี่นะ ประมาณนี้แหลมๆตรงนี้มาเข้าเรานะครับ มันจะไม่มันถ้าแบบนี้ผิดนะครับแบบนี้ผิด ต้องแบบนี้ครับ นี่ครับไอ้แหลมๆนี่นะครับมันต้อง เข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ลองเทียบดู เทียบดู วัดดู นี่ ตรงนี้มันก็ต้อง มีบ่าตรงนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็พยายามหน่อยครับ ด้านนี้ครับ มันจะมีสเตอร์นะเขาเรียกว่าสเตอร์เนาะ ตัวนี้เราดูตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้าน็อตตัวนี้มันต้องเข้าในรูใหญ่ใหญ่นี้นะครับไม่ใช่รูเล็กนะครับรูใหญ่นี้นะครับ ลองมาเปรียบดูก่อนครับ อันนี้ก็ ขันออกนิดหน่อยครับ มันจะช้าตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม อ้าวไม่ได้ ไม่ได้ก็ขันออก ขันมือก่อนครับ ได้ไหมไม่ได้ก็ ขันอีก ขันอีกก็วางดูครับ ไม่ได้ก็ขันอีกครับ ก็วางดูครับ มันจะช้าตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม เอาวางได้นะครับ เสร็จนี้เราวางได้แล้วก็ เอาตัวนี้ครับ ประกบเข้าไป ต้องเล็งดูหน่อยครับประกบเข้าไป เสร็จแล้ว จากตรงนี้ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่แหวนนี่ครับ นับจากตัวนี้ ใส่เข้าไป ขันด้วยมือก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเอาหกเหลี่ยมขัน ครั้งสุดท้ายครับ
วน
เดี๋ยวผมขอดูกันครับว่าตรงหรือเปล่า <laughs> ตรงครับตรง เอาแหวนใส่เข้าไป จึ๊บนี่ ว่าเข้าไหม
ปักเอาจันมัน
ขันมือก่อนก็ได้นะครับนะ เรายังไม่ตั้งโซ่ครับเรายังไม่ตั้งโซ่ ให้เขาประคองไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเขาประคองเสร็จแล้ว เราก็ มาดึงโซ่นิดหน่อยครับเพื่อให้เขาตึง ปกติเขาใช้ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมมาดูแล้วมันไม่ work เท่าไหร่ครับตัวนี้นะ นี่ครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้จะได้ที่เราซื้อมาส่วนตัวจะดีกว่าครับนี่ครับ หมุนขึ้นอย่างนี้ครับ หมุนอย่างนี้นะครับ เอาขึ้นไหมขึ้นครับ ขึ้นได้ครับ ได้นะครับ พอก่อนนะครับยังเราไม่ได้ใช้งาน อันนี้ก็ ให้เขา ตึงมือเล็กน้อยก็พอแล้วครับ ยังไม่ตึงเยอะนะครับเพราะว่า งานเรายังไม่เสร็จ แต่ตรงนี้ประกอบยังไงนะครับประกอบยังไงครับว่า ประกอบอย่างนี้นะครับ มันจะเข้ามาแบบนี้ครับท่านผู้ชม เข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวก่อนครับ แบบนี้ไม่มีอะไรสักอย่างครับแหวนไม่มี น่าจะมีแหวนให้เราบ้างเนาะ ไม่เป็นไร ขันเข้าไป เราใส่แว่นตาแล้วยังมองไม่เห็นเลยครับ อีตัวนี้มันยากครับตัวนี้มันยากมาก เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน หาวิธีก่อนครับ แหม จุ๊บนี่ ต้องเล็งครับ เอาให้แม่นๆแล้วครับ ได้เป่า ได้เป่าเอา ตัวนี้หน่อยตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยว มันสุดมือแล้วครับ เอาเข้าตรงนี้ได้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ยังขันไม่แน่นครับ เรามาไล่ตัวนี้ครับโอ้โหตัวนี้ขั้นตอนนี้ยากนะครับ นี่ได้ไหม ลอง ไหวอยู่ครับไหวอยู่ ปื๊ด ปื๊ดเอามันสูงเกินครับจากตรงนี้แล้วครับ ปื๊ด อ้าว ผมเห็นรูตรงนี้น่าจะได้เนาะโอ้ท่านผู้ชมแหม เราฉลาดน้อยไป <laughs> ความจริงมัน ไม่มีรูตรงนี้ครับเอาขันอย่างนี้ครับแหม มันมีของเล่นแบบนี้ครับ แม่ นี่ครับมันมีรูตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เล่นตรงนี้ครับอ้าว ตรงนี้ก็ ยึดให้แน่นครับ ปื๊ด เอาแล้วครับ ลองจับดูครับมันไม่โยกย้ายไปไหนก็ถือว่าสำเร็จ ทีนี้เราก็มา ดูจากตรงนี้กันครับ ได้หรือยังครับ ขยับดูครับ ยังหย่อนอีกไหมครับนี่ ยังหย่อนเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็ตั้งเข้าไปอีก เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราใช้ไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็เริ่มหย่อนยานแล้วครับ เขาเรียกเริ่มหย่อนนะครับ เราก็ขยันตั้งเอานะครับ เราก็มาขันเจ้าตัวนี้ ให้แน่นนะครับตัวนี้นะ ซื้อมาอย่างนี้มันยาว เขายาวสามารถที่จะเล่นได้เยอะครับ เอาให้ตึงๆมือเลยครับ
ผมต้องผัดเป็นสีเขียวเลยค่ะ
อึบ อึบ โอ้ใช้ได้ เจ้าตัวใหม่นี่ผมยังไม่ได้ลองแล้วครับว่าน้ำมันเขาไหลดีหรือเปล่านะครับตัวนี้นะเวลาใส่น้ำมันก็เปิดออกทางนี้หมดแล้วครับ ใส่น้ำมันเข้าไปเต็มเลยนะครับน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ อย่าไปใช้น้ำมันขี้โลนะ <laughs> น้ำมันเก่าไม่เอาครับน้ำมันใหม่ครับ น้ำมัน เครื่องมอเตอร์ไซค์หรือ น้ำมันเครื่องรถยนต์ก็ได้ครับใส่เข้าไป เต็มไปเลยครับลองใช้ดูครับว่าเขาจะ work ไหมนะครับลองใช้ดู แต่ก็อย่าลืมว่ามันมีพวก ใช้บีบเอาครับ บีบเสริมก็ได้นะครับน้ำมันที่ใส่ในขวดน้ำมันจักรนะครับ มันจักรที่หาซื้อ ร้าน20 บาทนะครับในขนาดนี้ครับเนี่ยแหละ น้ำมันจักรขนาดนี้ครับเราก็มาเติมเอาครับน้ำมันจักรเขาก็ให้มันมานิดเดียวครับแล้วมาบีบใส่นี่เอาครับบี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 บใส่เอาเสริมครับถ้าจะอาศัยตัวนี้ไม่ไหวครับเขาออกน้อยครับ เราก็ปิดไปครับ เอาปิดจุกเขา เสร็จแล้วก็นี่ครับ ประกอบอย่างนี้ โอเคเลย เดี๋ยวแล้วเรามาลองครับ ก่อนจะลองเราก็จับหมุนนี่ก่อนครับว่าเขาหนืดไหม ใช้ได้ครับ จับให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวโดนคมนะครับ <laughs> แล้วก็มานี่ใส่ตรงนี้ครับแบตเตอรี่ ใส่เข้าไปอย่าไปจับไอ้นี่นะสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วมา ตรงนี้ครับ เช็คไฟดูครับว่าไฟเป็นยังไงเขามีอยู่ประมาณ3เกียร์นะครับที่รู้เนี่ยนะครับ เอาลองดูครับ เราลองกดดูก่อนนะครับ 1 2 3มีอยู่3เกียร์ครับถือว่า ใช้ได้ครับ แต่ครั้งก่อนผมใช้ไม่เป็นครับผมเกียร์เดียวเกียร์แรกเลย ผมว่าทำไมกัน เบลเลยเขาหมุนช้าที่ไหนได้ครับ เรามากดตรงนี้ดูครับที่แท้มันเขามีอยู่3 speed นะครับถือว่าใช้ได้ครับ speed ให้แรงๆเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านครับ ประกอบเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เราไม่ประมาทนะครับเพราะว่าสวิตช์เขาไม่มี safety นะครับ ไม่มี safety ไว้ที่นี่เวลาเราไปโดนนะครับ อย่างนี้เลยครับปื้ด <laughs> นี่ครับ ไม่มี safety ครับถ้าไม่มี safety แล้วก็ ถอดครับ ไม่มีครับผมกดแล้วครับ ไม่มี safety แล้วก็ใช้แล้วก็ถอดทุกครั้งครับ การหลงลืมอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วครับปลอดภัยไร้กังวล ความปลอดภัยนะครับ แต่เขาไม่มีตัวตึงแบบนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เขาจะมีตัวโยกไว้สำหรับล็อกนะครับ ล็อกใบเลยตอนนี้ไม่มีล็อกครับตอนนี้มันเป็น เหล็ก หนาไหม ก็หนาประมาณสัก1 มิลก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ได้ กันพวกโซ่มันขาดแล้วมันสะบัดใส่เรานะครับ ได้อยู่ เดี๋ยวเราใช้งานก็ต้องใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือผ้านะครับผ้าป้องกันไว้นะครับ การประกอบใบเลื่อยโซ่ เจ้าลูกหมูก็สำเร็จไว้แล้วครับผมไปทดลองงานแล้วครับใช้ได้ครับท่านผู้ชม ถ้าถามว่าผมตัดไม้ได้หน้ากว้างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ เคยแล้วครับเคยตัดมาครับ อ้าวไปดูครับว่าผม ทดลองตัดมาแล้วนะครับผมลูกหมูตัวสีแดงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไม้หน้ากว้างขนาดไหนครับ นี่ขนาดนี้ครับ ไม้หน้ากว้างขนาดนี้นะครับเขาตัดได้นะครับ นี่ เวลาเราตัดเราก็ตัดเข้าหากันแบบนี้นะครับเข้าหากันแบบนี้เข้าหากันนี้เขาจะขาดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ไม้ขนาดนี้นะครับถือว่าผ่านเลยนะครับ ถือว่าเครื่องเขาก็แรงพอสมควรนะครับ สำหรับมือสมัครเล่นนะครับแต่ว่าไปทำงานเป็นอาชีพ ยังไม่ได้ครับ ผมว่านะครับ ยังไม่ได้ ก็คือตักงานเล็กๆน้อยๆนะครับ งานสำหรับที่เรา ทุ่นแรงนะครับ ทุ่นแรงในบ้านนะครับตัดกิ่งมุ้มกิ่งไม้ได้ครับ
ก็
เดี๋ยวเราต้องใช้ สองมือนะครับ ใช้สองมือประคองแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเราใช้เวลาไปเยอะครับดูนะครับ เกือบ30 นาทีนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น เราไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ เราเอาจริงๆเลยครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่ชำนาญใหม่ๆก็อาจจะ ใช้เวลาไปประมาณสัก30 นาทีได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับความรู้ครับ ใช้เวลามากหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ อีกหน่อยเรา ขันเข้าขันออกบ่อยๆแล้วก็จะ ใช้เวลาน้อยลงนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็ขอล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง ชาวล้านนาภาคเหนือไปก่อนเน้อครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเน้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ <laughs>